โอ้
เอ้า พ่อใหญ่
ยัง
เจ้ามาแต่ไส
โอ้ยไปหาเลาะเมืองรถ
เฮ้ยเมื่อวานเมื่อก่อนก็เห็นไป ไปตลอดไปเฮ็ดหยัง
ไม่ไปหาเลาะเมืองไงว่าสิซื้อรถเห็นเด้ เออพอได้ใช้ได้ขี่นี่สนุก กันไปกับมันบ่ถือขั้นมัก
เอา
ไปเมื่อใดก็ไปล่องไปเมือง อันบ่มักจักเทื่อ
โอ้
เมื่อนี้ก็ไปว่าสิเอาคันนั่นล่ะเท่าสีแดงๆหั่น
เอา
ไปล่องเมืองน่ะ ข่อยบ่มักเสียงมัน
คันสีแดงหั่น
เออ ถามมาแต่งวด
อืม
เออมันว่าจังได
เอาคตาก็ได้งวดงวดงวดพะนะ
เดี๋ยวเบิ่งข้างนอกคือใหม่ๆอยู่
โอ้ยบ่ทันได้ซื้อถามหางวดแล้ว ก็เลยบ่เอาห้ามซะดอกมื้อหลังสิไปไหม
เออ
เออเที่ยวไปเบิ่งเอาเบิ่งเอา
แม่นเก้ามื้อ10มื้อนี่ก็เป็นล้อร้องล้อร้องแต่เรื่องเดียวนี่เป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้
โอ้ยมันก็ความสุขผู้เฒ่าเนาะหารถหาล่องมันก็
เออ
มีความสุขตัวผู้เฒ่า แต่กี้เป็นบ้าก็ไปหาเล่นสาวหั่นล่ะ
เออ
แต่ว่าเฒ่าแล้วก็หาเบิ่งรถเนาะ มันก็
เอาเป็น
ดีกันจังซี่เด้มันแตกต่างกันได้
บ่ เอาแตกต่างกันจังไดเดี๋ยวนี้
เอ้า ไปเบิ่งรถก็ยังบ้านซื้อบ่ซื้อก็ยาเนาะได้ล่องเมืองเนาะได้ขี่ได้ล่องเนาะมันเป็นล่าไปเลย
เออ เออ อืมแม่นความเจ้า
ไปเล่นสาวบ่ได้ล่องก็เถอะ
เอา
ถ้าไม่ใหญ่มึงแน่น
แม่นบ่แม่ใหญ่
โอ้ย มาฉีกร้องได้
เราบ่ให้ล่องได้ ให้เอาโลดพะนะ
โอ้
จังว่าชุมือเราเที่ยวไปร้องแต่รถเขาอุ่นตัว
โอ้ย อันท่านที่จะให้ล่องว่าพูดถึงว่านี่จังเอาเนาะ
เออ
มักว่ามักกะใด
นี่เขาที่บอก มันแม่นแนวร้องฉันบอก
เออ
ไม่
ใหญ่ผักเจ้าก็งามเนาะ คั้นส้มเด้อแซ่บค่อยมัก
โอ้ย
เอาบ่แม่นนั่นแล้วซื้อมาบ่ใหญ่
เออ โอ้ยกัน ข่อยปลูกอยู่หน้านั่นดี
เอ้า
เออ
แม่นจะงามปานนี้บ่
โอ้ยเจ้าบ่ออกไปเบิ่งจักเถื่อ
คั้นส้มเด้อแม่ใหญ่คั้นส้มเด้อค่อยมัก จ้ำมะน้ำผู้เด้ค่อยน่ะ
เออ แต่ว่าเดี๋ยวนี้กูบ่คันดอก
เอาเป็นหยัง
ให้เด็กน้อยเขาคัน
โอ้ยให้เด็กน้อยเขาคั้นมันก็บ่แซ่บมันโตะ
เออเราฝีมือดีได้
เออแม่นเจ้าหนนะคั้นน่ะค่อยมักเจ้าฝีมือเจ้าคั้นค่อยมัก
มันกระแทบอีดีหั่นล่ะคันกูคันนั่นแต่ว่าเดี๋ยวนี้กูบ่ได้คันกูปวดขา
อืม เจ้า เอ้า
เนี่ย
มันเป็นหยังมันคือจะได้เกี่ยวกับปวดขาคั้นส้มแหมส้มผักแหม
เอามันกะเบิ้งรู้นี่มีตะกอใหญ่ๆก็ได้เหยียบเอาถัดตัว
โอ้ยจะบ่แซ่บเนาะ
เด็กน้อยคันกะแทบคือเก่าหั่นล่ะ
แล้วอันนั่นบ่ได้มันผู้เฒ่าน้ำเมื่อยแล้วก็เหยียบเอา
เออ โอ้ย
เฉพาะมันแซ่บนะ
แซ่บบ่ฉันมึง
เออ แซ่บอยู่โอ้ บัดที่แท้แล้วจะเหยียบเอาติ เออเฉพาะมันแซ่บเนาะ
ก็ก่อใหญ่นะโอ้ยมันก็ปลูกไม่ขายไงเอ็นขี้มึงหั่นน่ะมึงเนี่ยเขาปลูกขายมึงเนี่ย
โอ้ย บ่ค่อยค้านพ่อใหญ่ค่อยกินได้ค่อยมักกินแต่ค่อยบ่มักเฮ็ด
นี่สั่นแล้ว มึงหูจักบ่ราคามันเท่าไหร่นี่3ต้นมันก็20 บาท2ต้นนะกัน10
เออ
เออ
บาท20 บาทแล้ว
เออ
มันนั่นประจมว่าบ่มีเงินบ่มีงานโอ้ยมึงเนาะ
ที่แล้วกูก็มัดให้พ่อใหญ่มึงไปขายล่ะ
ปลูกผักกัน
เออไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
ก็จะเอาซ่อนเถอะ
อันเว้าอันเรื่องค้าขายง่ายมือเนาะ
อืม
ค่อยอยากไปเบิ่งดวงแม่พาค่อยไปแน่ค่อยอยากเห็นอนาคตค่อยนะมันสิเป็นจังไดสิร่ำสิรวยบ่แต่นี่เมื่อหน้านะ
โอ้ย ว้าวอยู่นี่อยากไปดูหมอ
จ้าพาหนูไปแน่
โอ้ นายเนาะ
ไปดูหมอมันคือเก่านั่นล่ะคนผู้เก่า
อนาคต
เอา
มึงสิไปเมืองหยังไก่จังกวางแท้ดูดวงหั่น
เออ นั่นดิพ่อใหญ่มึงน่ะก็ดูได้
กูมีของดีกูสิบอกมึงมึงอยากอันนั้นอยู่บ่
โอ้ยก็อยากเบิ่งอะเนาะ
อยู่ในตามาเก้าไหมเท่ามา
อ๋อ
อืมเอาให้พ่อใหญ่มึงดูให้
อัน หลวงปู่เอาให้
อ๋อ
อืม
เพิ่นว่าหั่น กำใช้มือไว้
อืม
หลับตา
อืม
ที่เห็นเลยอนาคตหั่น
โอ้
เว้ยอยู่แสนโน ตัวนี้เด้อ
เห็นบ่ล่ะเฒ่า
อันนี้หลวงปู่เรามาให้ทวัดของศักดิ์สิทธิ์
อืม โอ
เอามือ้มา กำไว้บัด
อืม เฮ็ดจังไดต่อบัดนี้พ่อใหญ่
หลับตาแล้วก็ตั้งสมาธิมันสิเห็นอนาคตเลย
หลับตา โอ้
บ่ต้องไป ดูดวงดูเรื่องดอก
เออ
เอ้าหลับตาบัดนี้ เห็นแล้วบ่
เฮ้ยมันบ่เห็นหยังแม่พ่อใหญ่มีแต่ความมืดจักตัวค่อยบ่
สิตัวจังได กับความมืดหั่นละอนาคตมึงหั่น
ว้าย
อนาคตที่มืดมน
นั่น
โอ้ยเจ้าก็เว้าไปทั่วนะพ่อใหญ่
เอามาโอ้เสียของหมดเลย โอ้ย
สรุปว่าตัวหนูบ่นี่
กูบ่ได้ตัวอนาคตมึงแน่นั่นละอนาคตมืดมนมึงหั่นมึงบ่เฮ็ดบ่สร้างบ่หยังอะไรหั่น
บ่ เออ
เลือกแต่งาน
แต่ปลูกผักมึงก็ยังขี้คร้านปลูก
ปลูกผักกะข้าน มันก็สิ มีอนาคตอีหยังเนาะมันก็มืดมนหมดนั่นแหล้ว
โอ้ย เจ้าก็ได้เนาะ อยู่บ้านเขาก็มีเงินใช้คือกันหั่นล่ะจ้า
เดี๋ยวมาจะใส่
ก็ขออีแม่ให้ได้มื้อละซาว
คันบ่มีแม่ขอนะมันสิใช่ใช่
มึงเอ้ย นี่เอาผักไป
เออ
หาขายหั่น
เดี๋ยวกูจิมัดให้เอาไปเลาะขายเด้อนี่
มันละมันงามครับ
เอาไป โอ้ยขันส้มหั่นน่ะข้อยอยากกิน